สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tunie Channel ชึกชักชึกชัก ปูนปูนปูน วันนี้ที่ที่จูจะพามาเที่ยวนั่นก็คือไร่ของพ่อ จังหวัดราชบุรี งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้หลานน่ารักทั้งคู่เลยมาเชิญข้างในลูกมา
นี่นะคะคือลุงที่เป็นเจ้าของไร่ของพ่อค่ะ
สวัสดีครับผมอมรศรีกมุตครับ
ทำไมถึงชื่อไร่ของพ่อคะ
ลุงอยากอ่าทำตามแนวทางของพ่อหลวงก็คือทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือเป็นไร่สวนผสมปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกลูก
ถึงว่าทำไมต้นไม้เยอะแยะเลย
หนูอยากไปชมแล้วค่ะ
อ่ะลุงพาไปชมไป
นี่ต้นอะไรเหรอคะ
ต้นชวนชมลูกเนี่ยชวนชม
อือหือที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย และนี่นะคะต้นอะไร
อ๋อนี่จันผาลูกนี่ก็จันผาฝั่งนี้จะเป็นกล้วยไม้ลูก
อ๋อกล้วยไม้
นี่กล้วยไม้กล้วยไม้ป่า
กล้วยไม้ป่า
นี่ชมพู่ลูกนี่ชมพู่ข้างบนนี่
นี่ต้นอะไรคะทำไมสวยจัง
ต้นปีบทองลูกปีบทองดอกเหลืองๆสวยๆ
อืม สวยมากเลยใช่ไหมคะจีนีน
ใช่ค่ะ
สีส้ม
ก็มีหลากหลายนี่นะเป็นอ่าลำไยมั่งอะไรมั่งลูก
คือต้นอะไรเหรอคะ
ต้นเฟิร์นข้าหลวงลูก
แล้วนี่ล่ะคะต้นอะไร
อันนี้ต้นปาล์มหางกระรอก
โอ
อืมปาล์มหางกระร้อก
อันนี้ต้นใหญ่มากแล้วก็สูงมากเลยค่ะ โอ้โห ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวนี้คือปลาอะไรเหรอคะ
นี่เขาเรียกว่าปลาช่อนอเมซอนลูก
โอ้โห
อืม
ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
แล้วก็มีปลาอ่าลิกเตอร์ปลาจระเข้ก็มี
อุ้ย ปากเหมือนจระ
ปลาจระเข้เลยลูก
ใช่ปากเหมือนจระเข้
อืม ระวังนะลูกนะเดิน ลงบ่อแล้วก็เป็นอาหาร อันนี้ต้นกาแฟลูก ต้นกาแฟ อันนี้ลองกองนี่ลองกองลูก
ลองกอง
น้ำน่าเล่นจังเลยค่ะ
อ่าเป็นน้ำลำห้วยลูก มาจาก
แล้วในนี้มีปลาไหมคะ
เป็นปลาธรรมชาติลูกมีหลากหลายชนิดปลาดุกปลาช่อนปลาสร้อยเดี๋ยวมาลูก
อุ๊ย
อ่า
ไปเกาะเชือกไป
ต่อยดีนะลูกระวัง
อุ้ย
มา น้ำลำห้วยนี่มาจากนู่นนะลูกข้างบนจากเขื่อน
อุ้ยน้ำใสมากเลย
เขื่อนห้วยศาลาน้ำเย็นมากเลยลูก
อยากอยากไม่หรอ
น้องจูน้องจีนีหิวข้าวยังลูก
หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวลุงพาไปกินข้าวกับอาอาหารจากธรรมชาติลูกปะ
ไปค่ะ
อันนี้หมูสามชั้นนะคะ แกงส้มสับปะรดใส่มะละกอค่ะ
อ่ะกินให้เต็มที่ลูกอ่ะมา
กินเลยค่ะ
เรามากินกันมาลูกเหนื่อยทั้งวันละ
เย็นเลยค่ะพี่จูน
ใช่อากาศเย็นมากเลยจีนีน คุณลุง
มาโอ้ลูกๆมาเร็วมาผิงไฟกันเร็วๆโอ้เป็นไงมั่งลูก
สบายมากเลย
<laughs> สบายมากใช่ไหมลูกอืมเช้าเนี่ยเคยผิงไฟไหมลูกอืม
ไม่เคย
เนี่ยวิถีชีวิตธรรมชาติไม่ได้หน้าหนาวผิงไฟลูกนอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
หลับสบายค่ะ
อืม อากาศเช้าจะอากาศจะเย็นลูกกลางคืนก็ อีกกลางคืนยิ่งหนาวอืมแต่กลางวันร้อนหน่อยแต่นี่เป็นอ่า ต้นไม้มันเยอะ เป็นไร่ผสมผสานทำให้อากาศมันเย็นแล้วได้อากาศบริสุทธิ์ลูกเนาะอืมนี่แหละชีวิตของวิถีของอ่าพ่อหลวงเขา
สมแล้วค่ะไร่ของพ่อ
ทำอะไรอยู่ลูกโอ้โหถ่ายรูปใหญ่กันใหญ่เลยเดี๋ยวก่อนกลับลุงยังพาดูไม่หมดเลยลุงพาไปดูไร่ผสมข้างในนะ อ่า ไปไปไปกัน <laughs>
อันนี้คือต้นอะไรเหรอคะ
อืม อืม อันนี้มะเขือพวงเอ่อ
มะเขือ
มะเขือพวง อันนี้อะโวคาโดลูกเพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยกำลังนิยมปลูกกัน
อ๋ออะโวคาโด
อันนี้อะโวคาโด
ทีนี้รู้จักต้นอะโวคาโดไหม
เออ มีมะอึกเออมะอึกอยู่ฝั่งนู้นลูก อ่ามีคามีขาลูกนี่ขาอ่าเนี่ย อ่าทุเรียน นี่ทุเรียนลงทุเรียนลูกนี่กำลังน่าน่าจะ
อ๋อ
ออกลูกก็แหละแต่ว่าปีนี้ไม่เด็ดดอกออกอืม แล้วก็มีมะดันอ่า เรามาดูนี่ มาดูเงาะลูกไปอันนี้เงาะเนี่ยใต้ร่มเงาะลูกบนกำลังออกดอกเลยอันนั้นลิ้นจีลูกฝั่งนู้นลิ้นจีอ่าลิ้นจี แล้วฝั่งนี้จะเป็นอ่ามะยงชิดมีมะละกอ นี่มะละกอ
มะละกอ หนูเห็นเป็นมะม่วงเลย
<laughs> มะม่วงนู้นมะม่วงลูกมะม่วงเบานู้นนะมะม่วงเบาอันนี้มะกอกป่ามะกอกป่าไว้กินกับน้ำพริก อันนี้พริกไทย อ่า เดี๋ยวมาดูดูนี่มะไฟ นี่ต้นมะไฟ
ไฟ
มันจะผสมผสานกันดูข้างในก็เป็นเงาะมะยงชิดมะไฟ อันนี้มะไฟอันนี้มะพร้าวน้ำหอมอยู่ตรงนั้นลูกอ่า มะพร้าวน้ำหอมไม่ใช่แตงโมลูกนะไม่ใช่โอ้โอแตงโม <laughs> เคยกินเกาลักไหมลูก
เกาลัด เคยค่ะหนูชอบกินเกาลัด
เออเคยกินที่ไหน อะ
เป็นที่ร้านอาหาร
ร้านอาหารนี่นี่ต้นเกาลักของลุงดูดิ
รัด
เออเกาลักเกาลัก นี่ออกดอกหลายรอบแล้วลูกออกลูกหลายรอบแล้ว เออ โอ้ <laughs> อ่ะมีลูกเกาลักนี่
สีแดงแดง
ไป สีแดงๆลูกไปไปวันนี้มาลุงพาไปดูอีกที่นึงลูกไป นี่หลังจากอ่ามีผลไม้นะที่ไร่ลุงก็ยังมีไอ้พวกไม้ป่านี่คือยางนาลูก ยางนาฮอกกานีลูกฮอกกานีฮอกกานีไม้ยืนต้นพวกผลไม้ของเราเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานลูกบางทีเจ็ดแปดปีมันก็วาย ไม้ตรงนี้จะมีค่าอย่างที่ไร่ยังมีอีกเยอะลูกเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ลูกนะลุงยังมีอะไรอีกหลายหลายอย่างเลยจะพาหนูมา คราวหน้ามาใหม่นะลูกนะอ่า
มาแน่นอนค่ะ
คราวหน้าได้กินผลผลิตแน่นอนคราวนี้ออกดอกลูกอ่าอ่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับอ่าโชคดีบ๊ายบายลูกเออบ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไร่ของพ่อ ไร่สวนผสม ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook ไร่ของพ่อราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
และสำหรับสัปดาห์หน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย